เปรตหลังกำแพงวัด ทำไรวัยรุ่นเอลเดีย เรื่องราวความสยองในครั้งนี้ มันได้เกิดขึ้น กับวัยรุ่นยุค 90 คนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าบักเอ บักเอเป็นชายหนุ่มที่มีหน้าตาหล่อเหลา มีสาวๆมาติดกันตรึม ด้วยความที่ว่าบักเอนั้นเป็นชายหนุ่ม ที่มีความมุ่งมั่น ที่จะเปลี่ยนโลกนี้ จึงให้มีสาวน้อยคนหนึ่งมาติดพันบักเออย่างหนักหน่วง เธอคนนี้ มีชื่อว่าสา จริงๆแล้ว บักเอนั้นก็ไม่ได้ชอบสาเท่าไหร่เพราะสาคนนี้เป็นเด็กสาวที่ค่อนข้างเงียบขรึม แต่ด้วยที่ว่าบักเอนั้นเป็นเพื่อนซีกับบักไวพี่ชายของสาจึงทำให้มัน ไปมาหาสู่กับบักไวบ่อยๆ บักเอจึงได้เป็นแฟนกับสาไปโดยปริยาย บ้านของไวและสาอยู่ในโซนที่เป็นชุมชนหลังกำแพงวัดเอลเดีย ซึ่งมีทางเข้าออกแค่ทางเดียวเท่านั้น เพราะหลังชุมชนนี้อยู่ติดกับคลอง ทางเข้าไปในชุมชนหลังวัดเอลเดียนี้ ส่วนมากก็เป็นป่าและกำแพงวัดสูง ที่มีระยะทางรวม1 กิโลเมตร ในสมัยนั้นไฟทางก็ยังมีไม่ค่อยเยอะโซนกำแพงหลังวัดเอลเดียนี้ เรียกได้เลยว่ามีไฟอยู่แค่ไม่กี่จุด ทำให้บริเวณนี้ ค่อนข้างน่ากลัว มีข่าวลือกันมาว่า มีชาวบ้านหลายต่อหลายคน ที่ต้องเดินทางสัญจรผ่านไปมาบริเวณหลังกำแพงวัดเอลเดียนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านในชุมชน หรือชาวบ้านภายนอกต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาต่างก็ต้องเจอดีจนเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าเป็นตอนที่เดินทางแล้วจู่ๆ ก็พบเห็นคนนั่งอยู่บนกำแพงวัดบางทีก็ได้ยินเสียงคนเดินตามมา หรือเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินตามมา บางที ก็มีผีวิ่งไล่หรือยืนดักหน้า แต่ที่เป็น signature ของกำแพงหลังวัดนี้ มันก็คงหนีไม่พ้น สิ่ง ที่อยู่ภายในกำแพงวัดชาวบ้านหลายคน ต่างก็เคยพบเจอมัน มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ที่เรียกง่ายๆว่าผีเปรต ชาวบ้านที่ได้พบเจอต่างก็บอกออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า มัน มักจะหลอกหลอนผู้คน ด้วยการยืนชะโงกหน้าออกมาจากหลังกำแพง สภาพที่เห็นนั้น มันช่างน่าสยดสยองจริงๆ ในวันที่เกิดเรื่องนี้ ก็เป็นวันหนึ่งที่บักเอและบักไวกับสานั้น ได้ไปดูหมอลำซิ่งที่อยู่ต่างหมู่บ้าน ซึ่งช่วงเวลากว่าหมอลำซิ่งจะทำการแสดงเสร็จนั้น ก็เป็นเวลาที่ดึกมาก ในวันนั้น มีสาวแก่แม่ไม้น้อยใหญ่มาติดพันบักไวพี่ชายของสาอย่างหนักหน่วง บักไว เลยได้ไหว้วานให้บักเอไปส่งน้องสาวของมันที่บ้าน เพราะบักไวคงจะต้องไปต่อกับสาวๆซึ่งเป็นสาวแก่แม่ไม้เหล่านี้ และเขา อาจจะต้องจัดหนักจัดเต็มแบบเปรมปรี จนกว่าจะถึงเวลาเช้าถึงจะได้กลับบ้าน หน้าที่ไปส่งสาที่บ้านมันจึงได้ตกเป็นหน้าที่ของบักเอ ที่จะต้องไปส่งสาแฟนสาว ที่ชุมชนหลังกำแพงวัดเอลเดีย ซึ่งบักเอก็ถึงกับหน้าถอดสี เพราะมันก็รู้เรื่องกิตติศัพท์ของทางเดินหลังกำแพงวัดนี้ดี ยิ่งมันเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้วด้วยแบบนี้มันก็ยิ่งไปกันใหญ่เพราะปกติ บักเอ มักจะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางนี้ในยามค่ำคืน แต่ในวันนี้ มันก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว บักเอ จึงรีบพาสาแฟนสาวของมันกลับบ้านเลย เพราะไม่อยากให้ค่ำมืดมากไปกว่านี้ เดี๋ยวจะไม่มีผู้คนสัญจรทางหลังกำแพงวัดแบบนั้น มันก็จะยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ เมื่อบักเอ เดินทางกลับมา จนถึงโซนหลังกำแพงวัดในวันนี้กลับทำให้บักเอหน้าซีดหนักกว่าเดิม เพราะปกติจะมีผู้คนสัญจรผ่านไปมา แต่ในวันนี้กลับผิดคาด มันจะต้องมีคนกลับมาจากการไปดูหมอลำบ้างสิแต่กลับเงียบไม่มีคนเลยและมืดแบบนี้ด้วย บักเอ จึงต้องจำใจเดินตัดฝ่าความมืด ที่กำแพงหลังวัดแห่งนี้ไป ด้วยความหวาดกลัว ซึ่งแตกต่างจากสาสาวน้อยที่มีรอยยิ้มกลิ่มอยู่ตลอดเวลาเพราะเธอได้อยู่กับบักเอแบบ2 ต่อ 2ในที่ลับหูลับตาชาวบ้านแบบนี้ โอ้ สา เธอช่างปราศจากความกลัวโดยสิ้นเชิงเพราะกลิ่นของความรักของหนุ่มสาว มันได้ครอบงำจิตใจของเธอ จนตาเธอแทบบอดแล้ว ตลอดทางเดินนี้ ไม่ต่างจากการเดินในทุ่งลาเวนเดอร์สำหรับสาเลย เมื่อทั้งคู่เดินไปจนถึงกลางทางเปลี่ยว สา ก็ได้ทำในสิ่งที่บักเอไม่คาดคิด เธอได้เข้าไปผลักบักเอเข้าไปหากำแพง ก่อนที่เธอ จะเริ่มกอดจูบลูบคลำบักเอ อย่างรุกเร้าและดุเดือด บักเอก็ตั้งตัวไม่ติดเพราะมันกำลังกลัวผีอยู่แท้ๆ แต่บักเอ มันเองก็ไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด เพราะมันก็เริ่มเคลิบเคลิ้มไปด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่น ซึ่งมัน ได้เข้ามาแทนความหวาดกลัวนี้จนสิ้น แต่แล้ว สิ่งที่ไม่คาดฝันอีกรอบก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเสียงของใครคนหนึ่งที่ร้องทักวัยรุ่นทั้งสองที่กำลังพอดรักกันอยู่นี้
เฮ้ย ทำไร วัยรุ่น
เสียงนี้ มันดังมาจากรอบทิศทาง จนทำให้วัยรุ่นทั้งสองหยุดการกระทำทั้งหมด และได้ลองสาดส่องสายตา มองหาต้นทางของเสียงนี้ แต่จนแล้วจนรอดทั้งคู่ ก็มองหาต้นทางของเจ้าของเสียงนี้ไม่เจอ มันยังไงกันแน่นะ เสียงนี้ มันเป็นเสียงของใครกัน ในขณะเดียวกันนั้นเองจู่ๆ ก็ได้มีน้ำเมือกอะไรบางอย่าง ไหลหยดลงบนหัวของบักเอ ซึ่งจากลักษณะของมันนั้น เป็นของเหลวที่มีสีเขียว และมีกลิ่นที่เหม็นเน่าสาบสางคละคลุ้งอย่างรุนแรง บักเอและสา ทั้งคู่ จึงได้แหงนขึ้นไปมองที่ด้านบนหัว และภาพที่เห็นมันก็ได้เล่นเอาอวัยวะเบื้องล่างของบักเอ ที่กำลังชูชัน และตั้งโดนั้น ถึงกับหดเล็กลงในทันทีเพราะสิ่งที่เห็น มันก็คือร่างของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมากำลังชะโงกหน้า ออกมาจากในกำแพงวัดเอลเดียนั่นเอง ดูจากสภาพก็ไม่ต้องสืบเลยว่ามันคืออะไรเพราะมัน ก็คือผีเปรตที่เรารู้จักกันดี ในขณะที่บักเอยืนตกตะลึงอยู่นั้น สา ก็ได้รีบเปิดแนบไปก่อนแล้ว บักเอมันเองก็ไม่รอช้า รีบวิ่งตามไปในทันที แต่ความสยองนี้ มันก็ไม่ได้หยุดลงแค่นั้น เพราะผีเปรตตัวนี้ มันได้เดินขนานมากับบักเอ ซึ่งด้วยความเร็วของมัน ก็เร็วพอๆกับการวิ่งหนีของบักเอเลย ด้วยความที่ว่าบักเอ รีบร้อนในการวิ่งหนี จึงทำให้มันเกิดสะดุดก้อนหินล้มลงไปนอนกองที่พื้น ในขณะที่บักเอกำลังร้องโอดโอยอย่างเจ็บปวด ผีเปรตตัวนี้ มันก็หัวเราะออกมาลั่น ราวกับว่ามัน กำลังขบขันที่เห็นบักเอหกล้มลงไปที่พื้น ผีเปรตมัน จึงได้ยื่นมือเข้ามาทำท่าที่จะจับตัวของบักเอ ซึ่งบักเอเห็นดังนั้น มันเองก็เกิดสติแตกและมัน ก็ได้สลบไปในทันที บักเอ ได้มารู้สึกตัวอีกทีก็เป็นตอนเช้าแล้ว ในตอนนั้น มันได้ถูกหามมาไว้ที่บ้านของบักไวและสาแล้ว ชาวบ้านที่โซนนั้น ต่างก็รู้กันดีว่าบักเอได้เจอกับอะไรมา หลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมา บักเอ ก็ไม่เคยย่างกลายผ่านเข้าไปในเขตหลังกำแพงวัดเอลเดียอีกเลยแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันก็ตาม บักเอยังคบหาอยู่กับบักไวและก็สาตามปกติเพราะมันเอง ก็ยังมีสัมพันธ์ที่ดีกับคนทั้งสองแต่มัน ก็ไม่กล้าที่จะไปหาเขาทั้งคู่ที่บ้านแล้ว เพราะมัน ไม่อยากจะถูกผีเปรตตัวนี้ ไล่ล่ามันอีกแบบคืนนั้นนั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ